สวัสดีครับ ผมช่างต้อม Inkman วิภาวดีสำนักงานใหญ่ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแช่หัวพิมพ์ Epson นะครับ ก่อนที่เราจะทำการแช่หัวพิมพ์ เราต้องผ่านขั้นตอนการสั่งล้างหัวพิมพ์จาก driver ในคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับผม ถ้าสั่งล้างหัวพิมพ์แล้ว อาการไม่ดีขึ้น เราถึงจะทำการแช่หัวพิมพ์นะครับผม อ่า มาเริ่มกันเลยนะครับ ครับ ในการแช่หัวพิมพ์นะครับ มีอุปกรณ์สามอย่างนะครับ หนึ่งไขควงแบนนะครับ สองสลิงนะครับ สามน้ำยาเช็ดกระจกนะครับ เอาสลิงดูดน้ำยาเช็ดกระจกขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไขควงนะครับ แทงเข้าไปที่เดือยสีขาวๆครับ ตรงนี้นะครับผม กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหัวพิมพ์ออกมาครับ ก่อนที่เราจะแช่นะครับ เราต้องยกตลับมาดูก่อนนะครับ ว่าให้แน่ใจว่าในตลับมีหมึกอยู่หรือไม่ อ่า ถ้าอย่างนี้มีนะครับผม จากนั้นเราใส่กลับลงไปเลยครับ เอาสลิงนะครับ แหย่เข้าไปตรงปั๊มเนี่ยครับ มันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ มีฟองน้ำอยู่ กดฉีดลงไปนะครับ พอประมาณนะครับ อย่าให้มันล้นนะครับ เราก็เอาหัวพิมพ์เลื่อนเข้าไปเลยครับ ให้สุดเลยนะครับผม แค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ การแช่หัวพิมพ์นะครับ ควรแช่ในเวลาประมาณ สามถึงหก ชั่วโมงนะครับ ห้ามเกินกว่านั้นครับ อาจจะทำให้หัวพิมพ์มีปัญหาได้นะครับผม วันนี้การแช่หัวพิมพ์เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเครื่อง printer ติดต่อเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผม ขึ้นอยู่ที่หน้าจอของท่านนะครับผม สำหรับวันนี้ Inkman สำนักงานใหญ่ก็ขอตัวลานะครับผม สวัสดีครับ